โอ้ย สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย มากินมาม่านำกัน หิวข้าว น้องฝากเสื้อมาให้ก็เลยใส่ลองเบิ่ง เมื่อคืนนี่เกือบขี้เข็บตอด มันเข้าไปอยู่อันที่นอนได้ยังไง ประตูเฮือนฮ้าง บอกมาเฮ็ดให้ ก็บ่มีไผมาเฮ็ด โอ้ย เงือดหลาย ขี้เข็บตัวบักใหญ่แหม นึกว่าแม่นอีหยังไปขวดอันนั้นดิพี่น้อง นึกว่าแม่นอีหยังไปขวดอัน ส่งไม้มาให้พร้อม นึกว่าแม่นอีหยังไปขวดอันที่นอนอยู่ควกควกอยู่ นึกว่าแม่นหนู ที่ไหนได้ ขี้เข็บนี่มันถิ่มตัวซ้ำเพีย มันบ่กัดข่อย ข่อยก็เลยปล่อยมัน แต่มันกัดข่อยมันจะสิตาย บอกให้น้องไส้มาเฮ็ดให้ก็บ่มา น้องไส้ล่ะ บ่มาก็ซ่าง ผู้ใดดีนำก็ดีนำผู้นั้นล่ะ บ่ได้สนใจ ได้สิอยู่ได้ซ้ำได้ดอก อยู่บ้านนี่ก็ได้เนาะ เฮาว่าสิโทรหาน้อง เฮาก็บ่อยากให้โทรเด้ พวกอื่น มันว่าอันนี้ ข้อยก็เลยบ่อยากบอกนำมันเลย มันเชื่อเขาเจ้า มันเชื่อคนอื่นหลายกว่าเดียวเจ้าของก็ซ่างมันแล้ว ข้อยมีน้องชายอยู่กรุงเทพฯ ขายลูกเต๋า ผู้ใดอยากได้ก็ทักไปเด้อจ้า ช่างอู๊ดไฮเทค มื้อนี้บ่ได้ไปซื้อของห้าง ไปมาแล้ว เมื่อยหลาย หากินจั่งซี้ล่ะ คนเฮาทุกข์เนาะ ว่าสิกินเย็นๆ ฮ้อน ว่าสิกินฮ้อนๆ เย็นก่อน โอ้ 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 มันฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย บ้านนอกเฮา จักแม่นฝนสิตกบ่ตก โอ้ย ฝนก็จักสิตกบ่ตก ซื้อมาม่ามาไว้ แลกมาม่ามาไว้กิน คนทุกข์คนยากกันจั่งซี้ล่ะเนาะ โอ้ย กรุงเทพก็กินดีดีมาม่า ข้อยเบื่อกับข้าวกรุงเทพ จักสิกินอีหยัง มีแต่แนวซ้ำๆ ซากๆ หม่องเก่าหม่องเดิมนี่ล่ะจ้ะ ไม่หม่องนั่ง มันฮ้อน เปิดพัดลม ฮ้อนหลาย ใกล้หม่องนั้นบ่ได้ ประตูห้าง มาอาย เขาเจ้ามาฝากจอดรถ จอดไปจอดตากแดด บอกจอดหุ้มก็บ่จอด โอ้ย โอ้ย ใส่ได้พอดีเลย เสื้อน้องชายซื้อมาฝาก ส่งมาให้ เออ แซ่บ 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 ฮ้อน คักฮ้อนแน่ ฮ้อนหลายเด้ ฮ้อน ฮ้อน โอ้ย ฮ้อน ฟังใส่เคียงนี่ล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่เด้อจ้ะ ป้าแอน ชาแนล จนๆ นี่ล่ะ ไปแลกเอา โอ้ย ฮ้อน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  สิแหล่ก็เลยใส่เสื้อแขนยาว พอดีแล้วน้องส่งมาให้ก็เลยใส่เลย น้องชายขายไฮโล กรุงเทพฯ สมุทรปราการ ช่างอู๊ดไฮเทคจ้ะ โอ้ ว่าสิกินสองกล่อง ย้านตาเหลือง ฝากเสื้อมาให้หลายตัวอยู่ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย ฮ้อน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ ฮ้อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะที่ท่านผู้รับชมจ้ะ บ๊ายบาย